สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้มาอยู่กันที่ประตู4แล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ลงตรงหน้าประตูเหมือนเดิมครับมาเมื่อเช้าหมายเต็มครับ เช้านี้ก็อากาศค่อนข้างดีครับสายๆน่าจะร้อน ปลาน่าจะเข้าดีครับวันนี้ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นสูตรเดิมนะครับลำขนมปังผสมน้ำกล้วยหมากครับ ผมเคยทำคลิปแนะนำเหยื่อไปตอนประตูที่2นะครับนาก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ครับ แล้วก็คลิปนี้ผมจะมาแนะนำชุดตะกร้อที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ ตะกร้อวิ่ง2เซนครับผม นี่ครับแล้วก็ตะกั่ว10 กรัมครับช่วงนี้น้ำไหลไม่แรง เกี่ยวเม็ดโฟมครับใช้เบ็ด2ตัว เบ็ดที่ใช้ก็จะเป็น จินุเบอร์ 0.8 กับเบอร์ 1 นะครับแต่คลิปนี้จะใช้เป็นเบอร์ 1 ครับเพราะว่าคลิปที่แล้วใช้เป็น 0.8 วัดปลาไม่ค่อยติดครับวัดว่าวไปหลายตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายวันนี้ครับ จุดที่ผมลงก็จะเลยประตู4มา นิดนึงนะครับก่อนถึงยูเทิร์นครับ นาๆหลายท่านก็ทยอยมากันแล้วครับตอนนี้ ผมก็จะปักข้าหมุดแชร์ให้ทุกหมายเหมือนเดิมนะครับ หมายไหนปลาคดีก็อยากให้มาลองดูครับ บางครั้งผมก็ไม่ได้บอกว่าปักหมุดไว้ให้ครับบางครั้งก็ลืม ไปครับทุกคนไปชมผลงานคลิปนี้พร้อมกันครับไปกันครับ ตัวแรกครับมาแล้วครับนี่นะ รอนานแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ไซสวยนะครับไซนี้
ทุกคนดักกุ้งฝอยได้เยอะมากเลยครับ
เหมือนปลาจะกินครับคันนี้ กินเบาๆเงียบๆเลยครับ แต้มที่2ก็แต้มสวยครับ ใหญ่กว่าตัวที่แล้วอยู่ครับ ขั้นแรกขวามือเหมือนปลาติดแล้วครับ ลองดูครับไม่รู้ปลาอะไร กินไม่ดึงเลยครับ แต่สายวิ่ง ปลาทูไซส์นี้มาอีกแล้วครับ โอ้กินแรงเลยครับพันนี้ครับ มาละลุ้นครับตัวที่3เป็นปลาอะไรครับจะอยู่ไหม ปลาทูไม่เลยครับ สายนี้ก็สายสวยอยู่นะครับ เหมือนปลาเล็กอีกแล้วครับ มาแล้วครับนะแต้มสวยครับแต้มนี้ ปลากินหางมากครับวันนี้ ไม่รู้ว่าปลาติดหรือเปล่าครับ สายหย่อนนานละ แต้ม3นิ้วครับตามนี้ ปล่อยนะครับแต้มเล็กไป ปลารอบนี้กินเบามากครับ ไซส์ 4-5 นิ้ว กินเบาจริงครับวันนี้ ปลาทูมาอีกแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ วัดดูครับ ส่วนใหญ่วันนี้ปลากินไม่ดึงนะครับ ตอดเบาๆเหมือนปลาเล็กกินครับ ปลาเล็กกินแล้วครับ ปล่อยเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ กินแบบนี้น่าจะมีไซส์ครับ เพิ่งลงเบ็ดไปเองนะครับ ใสสวยครับแต้มนี้ เหมือนปลาเล็กจะติดคันนี้แล้วครับ มาทั้งปลามาทั้งถุงเลยครับรอบนี้ วัดแต่ที่ปลาเกือบพังครับ หมายหนึ่งแต้มครับไซส์ประมาณ4 นิ้วครับ เนี่ยครับ มากินจริงนะครับเนี่ย ไซส์3 นิ้วก็ปล่อยครับ ไซส์ นี้เริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับ เอาละครับ ดึง มันยังมีไซส์ครับตัวนี้ดึงแรงอยู่ครับ พอมีไซส์ครับแต้มนี้ โอ้ครับดึงแรงครับตัวนี้ ตัวเล็กดันดึงแรงครับ ตัวใหญ่ ดันไม่ค่อยดึงครับ อยู่ไหมครับ น่าจะอยู่ครับตัวนี้ <coughs> โอ้ ใสสวยครับตัวนี้ครับ แต้มนี้แต้มสวยกว่าเพื่อนเลยครับ ก็จะกลับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ กินหางมากนะครับวันนี้ ก็เพิ่งตีไปนะครับ มันจะเป็นลูกปลาเข้ามาครับ มาอีกแล้วครับลูกปลา ปลาทูยังมาเรื่อยๆอยู่นะครับวันนี้ มาแล้วครับ นี่น่าจะมีไซส์ครับ น่าจะมีไซส์อยู่แล้วครับตัวนี้ เอาครับ หนึ่งแรงนะครับ ตัวนี้ เหมือนจะมีไซส์ใหญ่นะครับสู้ด้วยครับตรงนี้ หรือว่าจะเป็นช็อกเกอร์ครับ มาลุ้นกันครับ ไม่ใหญ่ครับนะ จะดึงแรงครับแต่อ๋อมันติดตรงนี้ครับ ไซส์ใหญ่ครับประมาณ4 นิ้วครับ นึกว่าไซส์ใหญ่ครับหนักเหยื่อมา เอาอีกแล้วครับ ไม่ติดครับ อันนี้ก็กินเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูก่อน ปลาทูเหมือนเดิมครับ ถ้าเปลี่ยนจากไซส์นี้เป็นไซส์4 นิ้ว 5 นิ้ว ถ้าจะดีครับ เดี๋ยวผมก็ทยอยเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ แต้มสุดท้ายครับทุกคนไม้สุดท้ายด้วยเก็บของกลับแล้วครับ แต้มสุดท้ายนะครับ ไซส์ สวยครับตัวนี้ กำลังเก็บของเลยครับเหลือไว้คันเดียว ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับทุกคนได้เวลากลับแล้วครับ หมายนี้วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับลูกปลาเข้ากวนทั้งวันนะครับ แต่ก็ยังดีครับมีไซส์สวยๆมาให้ชมอยู่ครับ ไปดูผลงานปลารวมกันครับ ผลงานปลารวม คลิปนี้ครับ ได้มา10 กว่าแต้มครับ ตรงนี้ดักกุ้งได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ได้ปลากระดีมาด้วยครับ ผลงานคลิปนี้ก็ได้ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยครับ ปล่อยไปก็ค่อนข้างเยอะครับลูกปลาครับ ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม